สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้อง เฟย์จะนำเสนอนี่นะคะ รุ่นใหม่ที่ใส่ตังค์ จะใส่เหรียญหรือแบงก์ก็ได้ค่ะ แบงก์ต้องพับนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นสกุชชี่แบบบีบๆเล่นๆนะคะ นิ่มๆ กลิ่นหอมๆ อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ ตรงนี้จะมีไฟแต่ไม่เห็นแล้ว แล้วอันนี้จะกดจะมีเสียงเอเออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ อุ้ย และอันนี้จะเป็นเป่าพัดลมแล้วจะหมุนหมุนติ้วติ้วอย่างนี้ค่ะ และอันนี้หมุนมันก็จะมิ้วมิ้ว อันนี้ก็จะหมุนไปอย่างนี้ค่ะ และอันนี้ก็จะมีเพลง แต่ว่า ได้ยินไหมคะทุกคน อันนี้ไม่มีเสียงนะคะ